เลิกเล่นโทรศัพท์ได้แล้วนี่มันเวลางานนะ
เจ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะเบิกเงินกับหัวหน้าที่ยังไม่จ่ายพี่เอาไปจ่ายค่าเทอมให้เจนะ
งานที่อยู่ตรงหน้านายเป็นงานสำคัญต้องส่งภายในวันพรุ่งนี้เอาไปทำให้เสร็จซะ ถ้าฉันกลับมาแล้วไม่มีอะไรคืบหน้า เงินเดือนนายไม่เหลือแน่
เออหัวหน้าครับจ่ายเงินงวดที่แล้วให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ ฉันไม่จ่าย
หัวหน้าครับ จ่ายให้ผมเถอะนะครับผมต้องไปจ่ายค่าเทอมให้น้องครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน นั่นมันน้องนายไม่ใช่น้องฉัน
แต่หัวหน้าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายแรงงานนะครับ
กฎหมายแรงงานงั้นเหรอ ที่นี่ฉันเป็นเจ้านาย เงินเดือนออกช้านิดหน่อยจะเป็นอะไรไป นายรู้ไหมเฟิร์ส ว่าก่อนเงินจะออกไปแต่ละเดือนมันต้องใช้เวลา แต่ถ้านายไม่พอใจ ก็ลาออกไปซะ
หัวหน้าครับ
ท่านประธานมาทำอะไรคะ
ที่นี่บริษัทของฉัน ฉันจะมาทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ผู้ชายที่คุณรังแกอยู่ เขาคือผู้มีพระคุณของพี่สาวฉัน
ผู้มีพระคุณ
คุณเจ็บตรงไหนไหมคะ เรื่องค่าเทอมของน้องชายคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันจัดการให้หมดแล้วค่ะ
ขอบคุณท่านประธานมากเลยนะครับ ว่าแต่ทำไมท่านประธานถึงช่วยผมล่ะครับ
เรื่องนั้นเดี๋ยวฉันอธิบายให้คุณฟังทีหลังนะคะ แต่ก่อนจะอธิบาย ฉันขอสั่งสอนหัวหน้าคนนี้ก่อน คุณบุตร ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ฉันไล่คุณออก แล้วคุณอย่าคิดนะคะ ว่าเรื่องมันจะจบแค่นี้ เพราะฉันจะขึ้นบัญชีดำรายชื่อของคุณ และจะบอกทุกบริษัท ว่าไม่ให้รับคุณเข้าทำงาน ทีนี้ก็ออกไปได้แล้วค่ะ
ท่านประธานคะ
ออกไปค่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือพี่สาวของฉันไว้
พี่สาว
สวัสดีค่ะ คุณเฟิร์ส
คุณคือคนที่เป็นลมเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ฉันเอง
เฮ้ย คุณครับ เป็นอะไรไหมครับ
ฉันเวียนหัวนิดหน่อยค่ะ เหมือนจะเป็นลม
คุณตั้งสติไว้ก่อนนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ดีขึ้นไหมครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ผู้ชายคนนี้ทำงานที่บริษัทน้องสาวฉันนี่
พี่กี้ พี่อยู่ไหนคะ ทำไมยังไม่มาอีก
พี่เข้าไปสายหน่อยนะแนน พอดีพี่ติดปัญหานิดหน่อย ตอนที่คุณวิ่งออกไป คุณเผลอทำตกไว้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ว่าแต่พวกคุณสองคนคือ
พวกเราเป็นพี่น้องกันค่ะ
ฉันต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยเหลือพี่สาวของฉันไว้ ไม่อย่างนั้น พี่สาวของฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ คุณรับเงินก้อนนี้ไว้นะคะ ถือซะว่าเป็นค่าตอบแทนที่คุณช่วยเหลือพี่สาวของฉัน
ไม่เป็นไรหรอกครับท่านประธาน ที่ผมช่วย ผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอยู่แล้วครับ แถมเงินนี่มันก็มากไปครับ ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
รับไว้เถอะค่ะ เงินแค่นี้เล็กน้อยมาก ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณช่วยเหลือพี่สาวของฉัน แล้วยังไม่หมดแค่นี้นะคะ พี่สาวของฉันบอกว่า จะส่งน้องชายของคุณให้เรียนจนจบเลยนะคะ
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ